สวัสดีครับวันนี้เราจะมายิงปืนฮัทซาน Escort Magnum กับเป้า2เป้านี่ระยะก็ประมาณ 25 หลา นะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปกัน มีลูกสลัก 31 นะครับ2ลูกบรรจุไปแล้ว1ลูก ลูก 9 ของบุลเลต เนี่ยข้อเสียของมัน บรรจุยากขนาด มายิงกัน ดูเป้าอยู่นู่น เห็นไหมครับ เอาแล้วนะ พร้อม โดด เริ่ม ลูก9ยิงเข้าทั่วทั้งตัวนะครับส่วนลูกโดดแม่นเหลือเชื่อ เป้า1นะครับเป้า2เป้า2ก็โอเค ตามเล็งเล็งไหนอยู่นั่นเลย สวยงามครับ พันท้ายเราเปลี่ยนมาใช้ของ ATI นิ่มนวลครับ ไร้ซึ่งความเจ็บเลย ชอบมาก ขอบคุณมากครับ